นะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงที่โรงงานมีวัตถุดิบด้วยแหละ บางล็อตมีของสวยเยอะก็ใส่มาให้เยอะนะคะ บางล็อตอาจจะแบบ drop ลงหรือแบบเอ้ยกีฬาเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่นะคะ ก็อยากให้ พี่ๆส่ง feedback กันมาหลังบ้านได้เลยนะคะ ลูกค้าย้ำอีกรอบนะแม่ใครได้ของแล้วหนูขอให้แม่ถ่ายคลิปตอนเปิดกระสอบเอาไว้หน่อย ไม่ใช่อะไรเลยคือหนูก็ต้องแจ้งโรงงานไง อุ๊ย Dior แก Dior เลิศ เอาดี ไซส์ไม่ได้โอเวอร์มากนะแม่ แต่ก็จะเป็นสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีนะสำหรับน้องพลอยมองว่าไซส์แบบเกาหลีเลย ตัวเนี้ยมันปนกีฬาด้วยนะคะ พี่ๆน้องแจ้งก่อนนะ ตอนเนี้ยที่จะเจอกีฬาปนนะ งานเกาหลีนะคะ งานแพนด้างานบลูมีปนด้วย พี่จ๋านะคะ อยู่ที่ว่างานกีฬาจะออกออกแบรนด์ไหมหรือว่าเฮ้ยสภาพเป็นไงโอเคหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้ เฮ้ย เอาดี แอล วี หรอหลุยวิกแต่ว่าเป็นงานป้ายแฟร์เนี่ยเนี่ยอันนี้ตัวอย่างงานกีฬาแม่ แต่เป็นแบรนด์แบบแชมเปี้ยนนะคะ ซึ่งโดยรวมพลอยว่างานก็โอเคอยู่นะ แม่ ถ้าเทียบกับแบบ ถ้าเทียบกับแบบโอ้โห แม่ไปเปิดแล้วแบบ เจอผ้าเกรดบีอะไรอย่างเงี้ยโอ้ นะคะ ลูกค้าขอคนรับแบบแนวแนวกีฬาปล่อยได้อะไรเงี้ยเออแนวกีฬาปล่อยได้หุยไม่ซีเรียสหรือแบบติดผ้าจีนอะไรเงี้ยแม่หนูว่ามีโอกาสติดนะ เพราะว่านี้กระสอบจีนแม่ล็อตนี้นะคะ ใครที่แบบเปิดแล้วเจอปัญหาจากตู้ล่าสุดนะแม่จ๋าเบรกเล่นก่อนนะคะ น้องพลอยแบบว่าอยากให้ลูกค้าซื้อไปแล้วสบายใจที่จะเบรกเล่นก่อนเพราะว่า feedback อะเราเพิ่งตีกลับโรงงานไปใช่ไหม เออต้องรอต้องรอประมาณแบบตู้สองตู้อะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยแม้มันมีแบบแขนกุดอย่างนี้ด้วยน้องพลอยดูก่อน สกรีนจีนสกรีนกีฬาอ่ะปอซีอุ้ยดิสนีย์ ดิสนีย์มันคือเสื้อสตาฟนะ แต่ก่อนมันไม่ค่อยติดเนาะ บอกกันตามตรงแต่ก่อนไม่ค่อยติดแม่ เพิ่งมาเจอกันตู้หลังๆนี่แหละนะคะออเดอร์เขาเยอะด้วยแหละโรงงานอ่ะเขา cancel ตู้หนู <laughs> cancel ตู้หนูไปหลายตู้มากไอตัวแพนด้าเนี่ยนะคะเพราะอันนี้เป็นตู้ที่ออเดอร์โรงงานตั้งแต่ช่วงเอ่อบินจีนปีที่แล้วอ่ะแม่คิดดูอ่ะยังได้ไม่ครบเลยนะคะพยายามเขาก็พยายามหาของมาให้แหละน่าจะเป็นช่วงที่แบบวัตถุดิบเขาหมดจริงๆนะลูกค้าตู้ที่แล้วที่ติดปัญหาอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงนะลูกค้าเพราะว่า เบอร์นี้ก็เบอร์เบอร์เจ้าปัญหาเหมือนกันนะคะลูกค้าจะคาดหวังคุณภาพอะไรเงี้ยน้องก็เลยอยากให้พี่ๆดูงานเลยดูงานจริงเลยแม่ดูงานจริงเลยเพราะตอนนี้หนูเหลือแต่ลูกนี้แล้วแหละ เหลือแต่ลูกนี้แล้วนะคะใครยังไหวไปต่อได้ล็อตนี้ประมาณนี้ใช้ได้แม่ดูเลยโอเคแล้วแม่ F แม่รอ F นะคะ กีฬาเอาเนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆลองหยุ่มหยุ่มกีฬามาฟ้าลองหยุ่มกีฬามาลูกเออป๊อตซี่ก็โชว์ปกติได้เลยแล้วก็ให้น้องฟ้าลองเลือกงานกีฬาให้ดู นะคะแม่หนูอยากให้พี่ๆแบบ เห็นงานตรงของจริงมากที่สุดนะคะอนุมานเป็นงานจริงได้มากที่สุดเลยลูกค้านะคะ อุ๊ยประมาณกี่ตัวให้ตีไปประมาณสองร้อยตัวได้เลยค่ะพี่ Converse ค่ะ นะคะตีไปประมาณสองร้อยตัวได้อุ๊ยหมดแล้วตรงที่ล่วงลงมามีแค่นี้นะคะ ลูกรีวิวส่งฟรีเสื้อขาวเปิดไหมเสื้อเอ่อเสื้อขาวแฟชั่นยังไม่ได้เปิดเปิดแต่เสื้อยืดขาวไปค่ะพี่เนี่ยมีแบบซ้ำด้วยนะ ลูกค้า มีแบบซ้ำด้วยนี่นะคะแต่พลอยว่ามันเป็นเสื้อยืดเบอร์ที่โอเคเลยอะ เออไม่ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นออกวินเทจนะ แต่ว่าออกเสื้อก็จะเป็นแบบสไตล์เกาหลี วิสาวป้าเนี่ยเป็นงานกีฬาที่เปิดเจอนะแม่อันนี้คือแบบเราชำแหละลูกนี้กันเลยว่าเป็นประมาณไหนนะคะแต่ตอนนี้เสื้อยืดอะขายดีพี่หน้าร้อนสงกรานต์ด้วยนะคะหาเสื้อยืดติดร้านกันไว้ได้เลยของหนูจะเป็นงานจีนนะ ว้าย ป้ายเหรอขอดูป้ายไม่นี่ <laughs> ไม่อุ๊ยป๊อตซี่เอานี้ตัวสองตัวนี้น่ารักดอนนันดัก นี่ มีอีกไหมโอ้ยบักมินเนี่ยน นี่มินเนี่ยน ลูกค้าเหลือลูกสุดท้ายแล้วแม่เนี่ยเนี่ยพวกความความอุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ปาล์มตกใจหมดเลยอะ เออไม่ใช่ปาล์มตกใจคิดว่าปาล์มแองเจิลเออมันมันลุ้นพวกแบรนด์ street ได้อะค่ะพี่เบอร์เนี้ยนะก็เลยยังตาตึงลูกค้าอยู่ล็อตนี้หมดไปแล้วนะลูกใหม่นะคะมีงาน SHEIN ไหม SHEIN SHEIN เออ SHEIN มีมีค่ะมีมีมีอยู่พี่จ๋างานใหม่แพ็คถุงเลยนะ SHEIN มือหนึ่งส่งยี่สิบห้าบาทเป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะพี่สาวทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยขั้นต่ำแค่สามสิบตัวเท่านั้นจ้านะคะกางเกงไหมพรมยางเลยแม่เพิ่งขึ้นไลฟ์เลยนะคะเพิ่งขึ้นไลฟ์เลยจ้ะอ่ะแม่จ๋าเสื้ออ่ะหนูโกยโกยให้พี่พลอยดูหน่อยโกยให้ลูกค้าดูหน่อยให้ดูชั้นผ้านิดนึง ประมาณนี้ที่เหลือคือไปลุ้นสกรีนลุ้นลายนะคะลุ้นแบรนด์อื่นๆอีกไม่รู้มีแบรนด์ ดังๆหลุดเดี๋ยวอุ้ยนี่ โอ้โหสกรีน มันจะมีไซส์แบบว่าไซส์แบบเข้ารูปเนี่ยแล้วก็เนี่ยโผล่ใหญ่ไปก็ใหญ่แบบนี้เลยแม่ feel แบบ ผู้ชาย oversize เท่ๆดูดิเห็นปะสเก็ตเท่เลย มันจะไม่ได้เป็นเสื้อยืดแบบทรงธรรมดาทั่วไปอะลูกค้าอุ้ยมีติดมีติดตัวนี้ด้วยนะมีติดไซส์ S สาวๆนิดนึงนะลูกค้าเนี่ยอันนี้น้องพลอยโชว์ของจริงให้ดูเลยนะแม่เพราะมันเหลือแต่ลูกนี้แล้วนะคะเหลือแต่ลูกนี้แล้วเลยลูกลูกเดียวอุ้ยนะซ้อนมันซ้อนอยู่สองตัวป่ะฟ้า <laughs> มันดูหนาจังเออมันซ้อนอยู่สองตัว feel แบบซ้ำหรออุ้ยเดี๋ยวพี่พลอยเช็คก่อนแม่อ้าวไม่ใช่คนละแดงโอเค แดงหัวเว่ยแดงมังกรแดงคนละแบบโอเค
เฮ้ยมันเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเสื้อคู่เหรอ
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยน่ารัก โอ้ยสลับสลับซ้ายซ้ายขวาสลับสลับฝั่งกันสลับฝั่งกันเออสลับฝั่งกันอุ้ยเป็นงานแบบ ขอแต่งงานว้าย คุณนา อะไรเนี่ยกิมมิกเสื้อยืดชายกระสอบนี้ เก๋ไก่สไลเดอร์เอออ่ะแม่อ่ะเดี๋ยวบอกรหัสลูกสุดท้ายนะคะ เอ็ม ศูนย์ แปด แม่แม่
ลูกนี้นะคะ เจ สี่สี่ ค่ะ
เจ สี่สิบสี่ ค่ะใครจะเอานะแม่นะ เจ สี่สิบสี่ ราคาเท่าไหร่นะแพร
ราคา สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้า สี่พันห้าร้อย ลูกรีวิวฟรีค่าส่งให้นะคะ สี่พันห้าร้อย พี่ว่าไงยืดชายแพนด้านะคะลูกสุดท้ายเลยแม่ ใครจะเอาพิมพ์อ่ะไม่ต้องพิมพ์แล้วแม่หมดแล้วจ้ะขอบคุณค่ะ
ขอเอาค่ะ
นะอยากให้เห็นงานจริงแม่เราเพราะว่ามันเหลือแต่ลูกรีวิวแล้วไงโอ้ให้เห็นเลยว่าเราจะได้อะไรบ้างงานประมาณไหนนะลูกค้าแล้วเดี๋ยวล็อตหน้าน้องพลอยก็จะมาเปิด อ่าถ่ายคลิปเปิดเช็คงานให้อีกว่าอ๋อแต่ละล็อตงานมาประมาณไหนเสื้อกีฬาเยอะไหมล็อตแต่ละล็อตนะแม่นะขอบคุณนะคะพี่จ๋าตอนนี้ยังไม่มีปลายทางค่ะพี่เอ่อโอนเฉพาะค่าสินค้าค่าขนส่งจ่ายตอนรับของได้นะคะหรืออยากเลือกชำระต้นทางค่าขนส่งนะได้เลยหรือว่าถ้ากลัวมิจฉาชีพอะไรใดๆสามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยค่ะลูกค้านะคะเพจหลักเพจนี้เพจเดียวไม่มีเพจอื่นไม่มีเพจสำรองไม่มีเพจตัวแทนนะคะพี่ๆใครเป็นลูกค้าใหม่แม่จ๋าสังเกตเลขบัญชีในการชำระเงินบจกเบสบันเดิลหรือนิพพรเสียงกระโทกเท่านั้นแม่เบอร์เจ้าของแค่นี้เลยไม่มีบัญชีอื่นไม่มีโอนเพิ่มเติมแล้วค่ะนะคะแม่จ๋า ไปต่อนะ เอ็ม ศูนย์ แปด เคลียร์ เราไปต่อ bodysuit เด็กกันดีกว่าแม่ ซี หนึ่งหนึ่ง ลูก body เด็ก ซี หนึ่งหนึ่ง น่าจะเหลือแต่ลูกรีวิวแล้ว นะคะ